อยู่ดีมีเสียงคนเคาะหน้าต่าง
เช
ปักี่
ย
ก็เลยรีบเปิดประตูเลยปึ้งไม่เจอใครเลย
ฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ในวันนี้นะครับก็อยู่กันในรายการของเล่าเรื่องผีนะครับหรือแชร์เรื่องผีหรือรายการอะไรก็ช่างแม่งมันนะครับผมเพราะว่าชื่อรายการเราก็ไม่ได้ตั้งอย่างจริงจังเนาะแต่คอนเซปต์รายการแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยและสำหรับ EP นี้นะครับก็ยังอยู่กับเซเลบริตี้เหมือนเดิมที่จะมาเล่าเรื่องหลอนนะครับผมโดย EP นี้เนี่ยจะอยู่กับสายสตรีมเมอร์ที่มียอด sub เกือบ2ล้านคนและมีผู้ติดตามใน Facebook เนี่ยไม่แน่ใจหลายแสนคนเลยนะครับผมซึ่งคนคนนั้นเนี่ยจะมีวลีเด็ดก็คือกระบี่ สวัสดีครับรี หรือว่า nontakarn นั่นเองครับผม วันนี้นะครับเขาจะมาเล่าเรื่องหลอนอะไรเขาจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องผียังไงก็ก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยเพื่อเป็นการรอช้าถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับผม เฮ้ยสวัสดีครับคุณ nontakarn แนะนำตัวใส่คุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับนนท์ครับพี่ดีครับผมนนท์ครับพี่ดีครับผมนะเว้ยไม่ใช่นนท์
นนท์ครับพี่ดีครับผมวันนี้อยู่กับ nontakarn นะครับอันนี้เรื่องของคุณนนท์วันนี้มีเรื่องอะไรครับพี่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เอางี้ต้องถามเอฟก่อนดีกว่าว่าเอฟเคยบวชยัง
ไม่เคย
ถ้างั้นเอฟต้องลองเว้ยให้ลองสัก7 วัน
แสดงว่าเรื่องในวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับแบบชีวิตตอนบวชใช่ไหม
ใช่มันเป็นเรื่องที่เจอมาแบบโจ๊ะโจ๊ะที่สุดแหละทั้งวันทั้งคืน
เฮ้ยใช่หรอเรื่องมันเป็นมาไงแล้วเกิดขึ้นนานยัง
คือปกติเนี่ยตอนเราบวชอ่ะเราก็ต้องโกนหัวอะไรก่อนใช่ไหม1 วันอะตอนเป็นนาคก็ยังไม่เคยได้ไปนอนที่อื่นก็เลยขอแม่ว่าเออเนี่ยไหนๆก็จะบวชแล้วนะแม่เดี๋ยวขอไปนอนที่กุฏิเลยแล้วกันต้องว่าเล่าบริเวณวัดก่อนว่าค่อนข้างเก่าอะนะมันเป็นวัดบ้านนอกอะนะกุฏิวัดวัดเนี้ยมันจะอยู่ตรงป่าช้าเลย
โอ้อ่าฮะ
ใช่แล้วก็จุดแลนด์มาร์คแบบ peak ๆเลยก็คือกุฏิวัดหันหน้าไปที่เมรุอะอยู่ข้างหน้ากุฏิ
ฮะ เมนนี่คือที่เผาศพถูกป่ะ
ใช่ใช่ที่เผาศพคือเราเปิดประตูกุฏิออกมาปุ๊บเนี่ยคือเราเห็นเลยจะเห็น
อยู่ center เลยนะ
ทีนี้ตอนบวชวันแรกใช่ไหมก็เลยขอไปนอนก่อนก็เลยไปคุยกับหลวงพ่อเออหลวงพ่อเนี่ยผมมาจะบวชพรุ่งนี้แล้วนะบวชที่วัดนี่แหละ
อ๋อจะได้แบบว่าไม่ต้องตื่นกลัวมากอะไรมากว่าแต่ใจ
ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องตื่นกลัวมาก
ถือว่าใจเด็ดมากเลยนะที่แบบเข้าไปก่อนแบบแบบคือปกติเขาจะแบบว่าเอ้ยเข้าไปพร้อมหลวงพี่อะไรแต่นี่ไปก่อนเลยเหรอคิดยังไง
ใช่คือไปก่อนเลยเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัวด้วยนะกลัวเรื่องพวกเนี้ย
ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยไหม
ใช่ก็ไม่ได้เชื่อมากแต่ว่าก็เคยเห็นผ่านๆมาว่าตอนบวชเนี่ยจะมีอย่างนั้นอย่างนี้นะจำได้ว่าตอนนั้นนะอยู่กุฏิที่ 4ลักษณะกุฏิเนี่ยมันจะมีหน้าต่างโอเคก็ลองนอนดูตอนเย็นนอนไปคืนแรกนอนหลับสักประมาณตอนเที่ยงคืนวันแรกไม่มีอะไรทีนี้วันที่สองก็คือตอนนั้นคือเราบวชแล้วไงใส่พระเหลืองอะไรบวชเรียบร้อยหมดแล้วแล้วพอเริ่มตกกลางคืนช่วงทุ่มหนึ่งเริ่มแล้วหมาเริ่มหอน
อ่า อะไร เชี่ย
ก่อนหน้านั้นน่ะมีมรรคทายกเหรอเขาก็เข้ามาทักแหละพระใหม่แล้วคืนนี้ก็น่าจะคึกครื้นหน่อยนะในวัดอ่ะ
ฮะ
ก็นั่นแหละพอเปิดมาตอนทุ่มหนึ่งปุ๊บมาเลยหมาหอนตอนแรกมันหอนหน้ากุฏิสักพักหนึ่งมาสองตัวมันเหมือนมันเรียกเพื่อนมันมา
อ่าอ่าอ่า
คือตอนนั้นน่ะเราก็งงนะเฮ้ยมันหอนอะไรกันวะลองเปิดประตูก็เปิดแบบแง้มๆมันนะเห็นหมามันหอนเราก็เลยไล่ไปสักพักหนึ่งอ้าวอีกแล้วกลับมาหอนอีกแล้วแล้วก็ตอนคืนนะเขาก็เตือนนะว่าถ้าไม่จำเป็นนะอย่าออกมาทีนี้เนี่ยมันหอนรอบที่สองใช่ไหมเราทนไม่ไหวแล้วก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็มาสวดมนต์มาแผ่เมตตาจังหวะที่กำลังท่องๆอยู่อะอยู่ดีมีเสียงคนเคาะหน้าต่าง
อ่า เชี่ย
ปัก ปักเคาะอยู่ข้างหน้าประตู
ผู้คนลุกเออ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 
ประมาณสองครั้งไอเราก็นึกว่ามันมีเณรมาแกล้งก็เลยรีบเปิดประตูเลยปึ้งไม่เจอใครเลย
ฮะ
ไม่มีใครเลยออกมาดูไม่มีใครเราก็รีบปิดประตูแล้วก็มานั่งคิดแหละมาวะมีเสียงเคาะหน้าตรงหน้าต่างแต่ไม่ได้เคาะประตูไว้นะเคาะหน้าต่างแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาอะไรเสร็จแล้วปุ๊บไอหมาที่มันหอนอยู่ไกลเชื่อไหมแม่งเงียบเว้ย
โดนแล้ว เงียบทุกอย่างเงียบหมดเลย
ไม่มีเสียงอะไรเลยคือเงียบมันเงียบมากอะตอนนั้นอะมันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเองผมก็เลยสมัครเน็ต <laughs> สมัครเน็ตแล้วก็เปิดวิทยุทิ้งเอาไว้
อ่าอ่าอ่าเป็นเพื่อนเปิดเป็นเพื่อน
เพราะว่ามันเงียบมันเงียบมากมันเงียบเกินอะถึงประมาณสักช่วง5 ทุ่มทีนี้ก็เลยปิดเสียงวิทยุแล้วก็จะนอนแล้วทีนี้กำลังจะนอนนอนได้ประมาณ20 นาทีมีเสียงคนลากอะไรไม่รู้ดังแบบคืดคืด
ดังในกุฏิที่อยู่คนเดียวอะนะ
คืด ดังมาจากฝั่งกุฏิขวาที่ไม่มีพระอยู่ใช่
ไม่มีคนอยู่ ฮะอ่าอ่าอ่า
ดังคืดคืดแล้วเหมือนเขา
เหมือน อ่า
วนเขาวนไปวนไปทางขวาก็คือวนเข้าไปกลับไปหากุฏิอะกุฏิที่ไม่อยู่
อ๋อคือลากออกมาข้างนอกแล้วก็วนเข้ากุฏิอย่างงี้เหรอ
ใช่
ฮะ
แล้วมันก็ดังวนอยู่เงี้ยประมาณสองรอบไม่ได้สนใจทำเป็นยังไม่ได้สนใจเหมือนเราไม่ได้ยินคมตานอนต่อทีนี้ไอเสียงลากตรงนั้นอ่ะมาอยู่ฝั่งซ้ายของกุฏิแต่คราวนี้เนี่ยเป็นเสียงไกลๆแล้วก็กำลังเข้ามาใกล้ๆกุฏิเรา
เฮียคือลากจากไกลๆมาจากเสียงเบาๆก็เริ่มดังขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าต่างบานซ้ายเราก็ใครมาลากอะไรวะตอนคืนตอนเนี้ยดูนาฬิกาตอนนั้นคือเที่ยงคืน
อุ้ย เออ
ก็เลยคิดในใจว่างั้นเราลองลุกมาแผ่เมตตาอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมานอนแล้วเสียงก็ไม่มีละทีนี้ก็ไม่เจอ
อื อืม
คืนแรกผ่านไปหลับไปตอนประมาณตี 1ตื่น6 โมงโอ้โหเกือบไม่ทันบิณฑบาตก็ทีนี้ก็บิณฑบาตตอนเช้าเราก็ยังไม่กล้าเล่าไม่กล้าอะไรกลัวแบบเหมือนเราคิดมากเองอะแล้วก็ไปทำให้คนอื่นกลัวไปด้วย
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
คืนที่สองมาอีกแล้วตอนเวลาเดิมเลยเป็นเสียงเคาะอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เคาะที่ประตูแล้วตอนนั้นก็ได้ยินแล้วเราก็ทำเป็นไม่สนใจแทนที่จะทุกอย่างจะเงียบแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรแล้วนะ
อย่าบอกนะว่าเขาเคาะดังขึ้น
ใช่มีอีกรอบหนึ่งปักปักปักกูบอกเอาอีกแล้วเฮียเราก็เหมือนเดิมคือไปสวดแผ่เมตตาเหมือนเดิมตามเพสตาเหมือนเดิมพอแผ่เมตตาเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมเลยทุกอย่างปกติแล้วก็เลยมานอนต่อพอนอนเจออำมึงเชื่อไหมบวชพระโดนผีอำไม่ใช่กูแบบครั้งแรกที่เจอ
เฮีย โดน โดนอัมโดนอัมนี่คือหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นเหรอ
ใช่กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนมันขยับตัวไม่ได้มันได้ยินมันเสียงคนมาหายใจอ่ะแบบหอบหอบอ่ะ
เฮีย
แล้วก็เหมือนมีคนมานั่งหอบข้างๆอ่ะข้างหัว
งี้วะ
ใช่แบบนั้นเลย
เชี่ย
เราก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อืม
แล้วก็สวดมนต์โอเคพอหลุดจากตรงนั้นมาได้ก็เปิดวิทยุอีกเดิมเหมือนเดิมหลังจากวันนั้นอ่ะกูเปิดวิทยุนอนทุกวันเลย
เจออะไรอีกไหม
ก็เจอยังเจออยู่อีก
เจออีกเหรอ
ตื่นมาเช้าก็มาซักจีวรจังหวะที่ก้มอ่ะแล้วก็กำลังสะบัดจังหวะที่ลุกขึ้นมาหันไปทางเมรุพอดีเลย
อ่า
เห็นเงาคนคนหนึ่งกำลังถือค้อนอ่ะแล้วแกก็นั่งทุบอยู่หน้าเมรุอ่ะ
ถือค้อนแล้วทุบทุบอะไรอ่ะ
แกทุบอะไรไม่รู้เว้ยแล้วตอนนั้นมันคือเชี่ยเอ้ยกูไม่เคยเจออะไรแบบอย่างนี้เลย
เห็นเป็นคนเลยเหรอหรือเป็นเงาดำ
ใช่มันเป็นเงาเลยเว้ยคือมันเป็นเงาดำๆเลยแต่มันเป็นรูปร่างคนอะกำลังเอาค้อนอะทุบอยู่หน้าเมรุทุบทางเข้าอะ
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ
ตากเสร็จปุ๊บก็เลยรีบรีบกลับไปนอนพอดีตอนนั้นน่ะนอนไปแค่ครึ่งชั่วโมงนึกว่ามันเย็นแล้วบ่ายแล้วแล้วก็รีบไป ดูจีวรทีนี้ก็เลยจะเก็บจีวรอะหรือว่าจะย้ายนี่แหละเอ็มเชื่อไหมไอ้จีวรที่ตากกลัวเอาไปตากตรงสายไฟมันเป็นเหมือนสายไฟแรงสูงแต่มันเป็นสายไฟเล็กๆเตี้ยๆมันก็แปลกดีนะปกติอะเราแขวนที่ราวไงมันจะมีราวใกล้ๆกันแต่กูเสือกเอาไปแขวนตรงสายไฟเฉยเลยกำลังบิดน้ำใช่ป่ะไอ้เหี้ยหันหน้ามาเอาแม่งกูเจอใครไม่รู้ไอ้เหี้ยนั่งเอาค้อนทุบอยู่กูก็รีบตากดิแล้วกูก็รีบเข้ามา
เออเออ เออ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 
ถ้าคิดในแง่ดีนะก็เหมือนคำมาเตือนแหละว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอะตากผิดนะมึงอะไปตากสายไฟไฟไม่งั้นช็อตตายเอา
เออ โอ้มีอีกไหม
ก็ไม่เจออะไรแหละที่คิดไว้ตั้งแต่วันที่สองใช่ป่ะก็คือสวดมนต์แผ่เมตตาทุกวัน
ก็ไม่เจอละ
ใช่ก็ไม่ได้เจออะไรละทีนี้
อืมเพราะเขาบอกว่าคนที่บวชใหม่มันเหมือนแก้วแก้วแบบแก้วใสที่แบบว่าเขาจะมาขอส่วนบุญเขาจะมาอะไรอย่างเงี้ยคนเหล่านั้นก็จะเจอกันซึ่งเอฟอะไม่เคยบวชเว้ยแต่ว่าเพื่อนเอฟอะเคยบวชแล้วก็แบบเคยเจอทั้งแบบเป็นเงาดำสูงๆมายืนอยู่หน้าโบสถ์เสียงวีดที่เขาบอกเป็นเปรตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเจอทุกรูปแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบใจหนึ่งก็อยากบวชใจหนึ่งก็กลัวเหมือนกันเพราะเนี่ยเป็นคน
เอ
เป็นคนที่ใจหนึ่งก็เชื่อแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่เชื่อมันบอกไม่ถูกอ่ะคือเราก็อยากเจอเพราะว่าอยากรู้ว่ามีอยู่จริงไหมแต่ก็ไม่เอาแบบตุ้งแช่หรือว่าแบบเอาให้แบบกูกลัวจนจ้ากอ่ะนึกภาพบอกว่าเท่าที่ฟังมานี่ก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไปบวชแล้วก็อาจจะต้องแบบระแวงหรือว่าระมัดระวังตัวหน่อยเพราะนี่ก็ยังไม่เคยบวชนี่ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็นะเราก็ต้องบวชอะเราเป็นผู้ชายเนาะ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะก็คือการบวชทดแทนพระคุณเนี่ยสำหรับกูนะเราบวชเนี่ยมันเหมือนกับเพื่อให้พ่อแม่เราสบายใจมากกว่า
แต่ว่าบางคนน่ะบอกว่าเอ้ย20ต้องบวชเลยนู่นนั่นต้องบวชเลยแต่ต้องเข้าใจอีกหนึ่งอย่างว่าบางคนเขาอาจจะมีสิ่งที่ค้างคาใจยกตัวอย่างเช่นอย่างเอฟเนี้ยในมุมมองเอฟนะคือเอฟรู้สึกว่าในจุดเนี้ยเอฟทำงานอยู่ถ้าไปบวชแล้วแบบใจเอฟแม่งยังพะวงกับงานยังห่วงงานบวชไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีถูกปะ
อืม ใช่ ใช่ใช่บวชไปมันไม่ได้อะไรอยู่ดีไงที่จะบอก
เฮ้ยถือว่าโอเคนี่เป็นข้อคิดจาก nontakarn นะครับ ในประสบการณ์ชีวิตมีอะไรที่แบบเจอหนักกว่านี้ไหมหรือว่าอันนี้คือหนักสุดแล้ว
อันเนี้ยหนักสุดแหละอันเนี้ยลองลงมาก็ปกติจะชอบฝันแล้วก็เชื่อเรื่องไอ้นี่ไหมลมเพลมพัดอะ
คืออะไรอ่ะ
คล้ายๆกับเป็นลมที่เกี่ยวกับพวกสิ่งไม่ดีเงี้ยพวกสัมเวสีอะผ่านไปตอนอายุประมาณ15คือวันนั้นนึกอะไรไม่รู้ไป ยืนอยู่หน้าบ้านมันแล้วมันอยู่ดีมันมีลมเว้ยแล้วมันพัดไปวูบเดียวอะแล้วเราก็อยู่ดีก็ปากไว้อยู่ดีพูดเลยนี่มันลมแบบตายโหงนี่หว่า
อ่า
แล้วทีนี้ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆแล้วฝันว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวๆอะเจอวิ่งไล่ฝันเนี้ยฝันว่ามีไอ้ผีตัวเนี้ยวิ่งไล่ทีนี้มันมีวันหนึ่งมันใกล้จะสอบแล้วก็เดินผ่านจากห้องโรงเรียนอะไอ้เห็นเป็นเนี่ยไอ้เงาเนี้ยแม่งมาลอยผ่านคล้ายๆหน้าต่างลอยไปฟุบ
เชี่ยจริงไม่ได้หางตาเหรอเช
คือลอยผ่านไปี่ฟุบ
ยขนลุก
ก็ยังไม่คิดอะไรเว้ยนั่นคือเห็นตอนแรกทีนี้ก็เอาอีกแล้วทีนี้ไปเยี่ยมคุณยายยายป่วยไปดูใจแกจังหวะที่กำลังไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเจออีกแล้วเจอไอ้ตัวนี้แหละไอ้เหี้ยลอยผ่านอีกแล้วลอยผ่าน
อีกแล้วเหรอ
หน้าต่างข้างนอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเห็นหรือเปล่าหรือว่ากูจินตนาการเองเพราะว่ากูฝันเห็นบ่อยกูรู้สึกได้เลยว่ามันมีอะไรผ่านหน้าต่างไปอะ
หลักๆก็คือก็เชื่อแต่แค่เจออะไรไม่แบบมีปัจจัยอื่นเข้ามาก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องเล็กไปเลยแต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่ามีนะ
ใช่ใช่ยังเชื่ออยู่ว่ามี
โอเควันนี้เรื่องราวนะครับก็ค่อนข้างที่จะขนลุกพอสมควรเลยแล้วก็ได้คุยได้เปิดมุมมองหลายๆอย่างก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้แล้วต้องบอกก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นของส่วนตัวของใครหลายๆคนก็อย่าเก็บไปดราม่ากันนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไปเราใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าก็ขอบคุณ nontakarn ขอบคุณลุงนนท์มากๆที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
โอเคฝากผลงานทิ้งท้ายหน่อย
อย่าลืมนะครับฝากไปกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะตอนนี้จะ2 ล้านแล้วถ้า2 ล้านแล้วก็น่าจะหยุดพักผ่อน <laughs> เพื่ออะไรวะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะจ๊ะแค่นั้นแหละแล้วก็ live stream สดตอน2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ Facebook เจอกันทุกวัน
โอเคครับขอบคุณ nontakarn มากแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามฟังจบเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็นผู้ชมทางบ้านก็รอดูนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า